สวัสดีค่ะ วันนี้เอก็จะมา challenge พูดหน้ากล้อง Day สามสิบ แล้วนะคะ วันนี้เป็น Day สุดท้ายแล้วนะคะ แล้ววันนี้เอก็ได้โจทย์จากชาวดาวลูกไก่มาว่า ให้มาพูดถึงการทำคลิป challenge สามสิบ วันเนี้ยค่ะ ว่าเราได้อะไรบ้าง แล้วเราก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนอะค่ะ เอ่อสำหรับเอนะคะ ทำมาแล้ว สามสิบ วันเนาะ เอก็รู้สึกว่า เอก็มีพัฒนาการในการที่จะกล้าออกมาพูดหน้ากล้องมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้ออกมาพูด ความในใจในสิ่งที่ตัวเองอยากจะแชร์ประสบการณ์การเรียนรู้ทางด้านการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็เออ แล้วก็คือจุดประสงค์ที่เอต้องการสื่อออกไปก็เพื่อที่จะ แบ่งปันสิ่งดีๆเผยแพร่เอ่อความรู้ทางด้านนี้ เพื่อให้ทุกคนอ่ะหันกลับมารักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ มีจิตใจที่ดีขึ้น เพื่อช่วยปรับขึ้นความถี่ของโลกใบนี้ค่ะ ให้สูงขึ้น แล้วเอก็รู้สึกว่า เอก็ประสบความสำเร็จนะคะ ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่คนหรือสองคนนะเอก็รู้สึกประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ก็คือวันนี้ค่ะมีพี่คนนึงเข้ามาคุยกับเอว่าเฮ้ยเอที่เอทำคลิปอะดีจังเลย พี่ฟังแล้วแบบอืมพี่ว่ามันดีนะ มันช่วยทำให้เราอะคิดบวกขึ้นทำให้เราอะทุกข์น้อยลง เพราะว่าพี่อะเห็นคนคนนึงเขาเป็นคนที่รวยมากเลย เขามีทุกอย่าง แต่เขาก็ยังมีทุกข์ ซึ่งที่จริงแล้วอะความสุขของเราอะไม่ได้อยู่ที่สิ่งรอบด้านภายนอกเลย ไม่ได้อยู่ที่เงินที่บ้านที่รถชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ แต่มันอยู่ที่ความสบายใจการที่เรามีสภาพจิตใจที่ดี อันนี้แหละค่ะ คือความสุขที่แท้จริงที่มันมาจากข้างในก็คือเราก็คือต้องมาปรับ ปรับที่ข้างในของเราค่ะ ปรับที่ความรู้สึก ปรับที่ mindset ของเรา แล้วเราก็จะมีความชีวิตที่มีความสุขขึ้น แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนทักมาว่าฝากช่วยดูแลน้องคนนี้หน่อย เอ๊ะ เอ๊ะก็งงว่า อะไรให้เอ๊ะช่วยดูน้องคนนี้คือใคร แล้วเอ๊ะก็จำได้ว่า เอ๊ะ น้องคนนี้เคยมาขอเอ๊ะเป็นเพื่อน ซึ่งตอนนั้นเอ๊ะก็รับมาก็รู้สึกว่าน้องก็เหมือนจะออกแนว introvert อะค่ะ น้องจะเป็นคน เพราะว่าวันนั้นก่อนที่จะเข้าไปรับน้องค่ะ ก็รับน้องเป็นเพื่อนก็เข้าไปอ่านหน้าเฟซน้องว่า เออ น้อง น้อง เออ เป็นใครมาจากไหน เพราะเราไม่เคยรู้จักเลย แล้วน้องมาขอเราเป็นเพื่อน ก็เหมือนน้องก็ได้อธิบายตัวตนของน้องค่ะว่าน้องอ่ะเป็นคนที่ เออไม่ชอบวุ่นวายกับใคร เหมือน เหมือนจะออกแนวสนใจด้านจิตวิญญาณเหมือนเราด้วยค่ะ น้องเขาก็เลยมาขอเราเป็นเพื่อน แล้วเราก็ได้รับน้องเป็นเพื่อนตอนนั้นก็ยังไม่ได้คุยอะไรมาก ก็อาจจะมีกดไลค์ให้น้องบ้างอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็มีมากดไลค์นานๆที แล้ววันเนี้ย เออ เพื่อนก็ทักมาแล้วก็ เออว่า เอ๊ะ เพื่อนทักมาว่าให้ดูแลน้องคนนี้ อ่ะ เราก็ อ้าว น้องคนนี้เป็นอดีตแฟนเก่าของเพื่อนเรา เราก็เราก็ถามเพื่อนไปว่า อ้าว แล้วทำไมมาให้เราดูน้องคนนี้ล่ะ อืม เพราะว่าเขาบอกว่า เอ๊ะ น่าจะช่วยน้องได้ ก็เลยวันนี้ก็เลยทักไปหาน้อง แล้วก็บอกว่า เออ พอเพื่อนบอกว่าน้องคนนี้เหมือนจะ เอ่อ มีความสามารถ แล้วก็หลายด้านอยู่ ชอบร้องเพลง ชอบงานศิลปะ แต่ว่าเหมือนจะมีอยากให้คนมากดไลค์เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลย อ่ะ คิดได้ว่า อ่ะ สิ่งแรกที่จะช่วยน้องคือ ส่ง เพลงตื่นรู้ของเราที่เราทำเนี่ยให้น้อง เออ แล้วเราก็บอกน้องไปว่า เออ เพลงของพี่อ่ะ ก็ไม่ได้มีคนมากดไลค์เยอะนะ แต่พี่อ่ะทำด้วยความสุข อืม พี่ก็เลยทำมาจนถึงทุกวันนี้ น้องก็โอเค น้องก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปฟังค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ